และตอนนี้นะครับก็มาอยู่กันที่หน้างานหมู่บ้านเซรีนเฮาส์นะครับหน้างานหลังนี้ครับได้รับการว่าจ้างนะครับให้มาทำตั้งแต่งานพื้นงานหลังคา แล้วก็งานตัวรั้วโครงการเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครเคยเห็นคลิปนี้แล้วนะก็จะรู้รายละเอียดคร่าวๆแล้วแต่วันนี้ก็งานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแค่งานพื้นใส่รางเฉยๆเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวพามา recap ทั้งหมดเลยนะครับว่าหน้างานหลังนี้ทำเสร็จแล้วเป็นแบบไหนกันบ้าง อันดับแรกนะให้ดูหน้าบ้านก่อนนะครับก็เป็นตัวบ้านเก่านะครับที่เรากำลังจ้างให้มา renovate นะครับเอาตั้งแต่งานรั้วเลยกันนะครับรั้วเนี่ยคุณเห็นไหมรั้วเก่าเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยเป็นรั้วเก่านะแล้วก็ทำเป็นรั้วใหม่แบบนี้ โดยที่โครงสร้างเนี่ยก็จะคล้ายคลึงของเดิมเลย ก็คือเรื่องของเสาเนี่ยเราก็มีการลงเสาเข็มนะครับรับข้างล่างทำ footing นะครับแล้วก็หล่อเสาขึ้นมา ตัวผนังรั้วนะครับก็จะมีเรื่องของคานรับด้านล่างนะครับก็มีทับหลังข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ก็คือเป็นงานก่อผนังตามปกตินี่แหละแล้วก็จบเรื่องของงานปูกระเบื้องสไตล์ loft แบบนี้นะครับแล้วข้างบนเนี่ยผมเห็นสายไฟแล้วน่าจะมีแบบพวกเสาไฟนะครับเป็นแบบว่าเสาไฟบนหัวเสาอีกทีหนึ่งครับก็น่าจะสวยงามมากๆแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยาก renovate รั้วนะให้เป็นสภาพแบบนี้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ส่วนพื้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นนะครับที่เราลงเป็นเสาเข็ม6เหลี่ยม6เมตรนะปูพรมยาวทั้งหมดเลยนะครับโดยที่พื้นที่คร่าวๆเนี่ยน่าจะสักประมาณเกือบ70 ตารางเมตร เพราะฉะนั้นเสาเข็มเนี่ยเราก็ใช้ประมาณสัก 70 ต้นเหมือนกันนะครับเพราะว่า 1 ตารางเมตรจะใช้ประมาณสัก 1 ต้นนะของทางสเปคบริษัทเรานะครับแล้วก็เรื่องของงานพื้นเนี่ยก็เทเตรียมไว้แล้วเพราะเดี๋ยวตรงนี้ลูกค้าจะทำเป็นพื้นทรายรางอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับก็เป็นงานหลังคานะครับซึ่งงานหลังคาเนี่ยก็เป็นงานที่เราทำปกติทั่วไปแล้วนี่แหละนะครับแต่ว่าหลังนี้จะเป็นหลังคาที่เป็นตัวไซส์กลางของเรานะไซส์กลางของเราเนี่ยนะครับเหล็กรอบเนี่ยครับจะเป็นเหล็กรอบที่ใช้เป็นเหล็ก6นะถ้าใครอยากซ่อนแผ่นซ่อนรางน้ำนะแนะนำเลยว่าเป็นตั้งแต่เหล็ก6หรือไม่ก็เหล็ก turn 2ชั้น6 turn 4หรือ4 turn 6นี่แหละผมจำไม่ได้นะ2สเปคเนี่ยแหละครับที่จะเป็นส่วนที่มันแบบซ่อนแผ่นซ่อนรางน้ำถ้าคุณมองไปเห็นไหม คุณจะไม่เห็นแผ่นหลังคาเลยเพราะว่าเหล็กหน้า6เนี่ยมันจะใหญ่แล้วก็สูงปิดไอตัวเหล็กตัวนั้นไปเลยเพราะฉะนั้นก็นี่จะเป็นสเปคหลังคาที่อยากแนะนำนะถ้าใครอยากได้เป็นงานแบบซ่อนแผ่นนะครับแบบมองจากภายนอกออกมาเนี่ยคุณแทบจะไม่เห็นแผ่นเลยนะครับว่ามันมีแผ่นหลังคาอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของโครงข้างในเนี่ยนะครับก็จะเป็นโครงที่เราใช้ทั่วไปปกติอยู่แล้วนะครับเหล็กจันทันเนี่ยก็จะเป็น3คูณนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็เหล็กแปรเนี่ยก็จะเป็นนิ้วคูณนิ้วนะครับก็แปรเนี่ยก็ใช้เป็นแปรคู่ ถ้าคุณทำเป็นงานหลังคาโชว์โครงเนี่ยเหล็กแปรก็จะเป็นแปรคู่ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องไฟนะครับก็หลังนี้ติดไปทั้งหมด 8 ดวงนะเพราะฉะนั้นก็สว่างคาตาแน่นอนนะครับไฟ 1 ดวงเนี่ยจะได้รัศมีรอบๆตัวมันเนี่ยสัก 2 เมตรนะครับส่วนเรื่องไอตัวเสานะครับด้วยความที่ว่าหลังนี้นะครับต่อเติมบนงานฐานรากที่เป็นเสาเข็ม6เหลี่ยมนะซึ่งมันจะมีเรื่องของโอกาสการทรุดตัวอยู่แล้วนะครับตรงนี้ลูกค้าก็เลยใส่เป็นเรื่องของเสาค้ำโครงหลังคาทั้งหมด 6 จุดนะเพื่อที่จะแยกส่วนตัวงานหลังคาเนี่ยออกจากตัวบ้านออกมา พอมันมีน้ำหนักหรือว่ามีการทรุดตัวเนี่ยมันก็จะถ่ายลงตรงเสาหมดแล้วซึ่งเสาก็มีการตั้งอยู่บนงานฐานรากที่เราทำใหม่นะครับแล้วก็เรื่องรางน้ำนะครับก็เป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับท้องราง 8 นิ้วหรือ 20 เซนนะซึ่งสามารถรับมวลน้ำได้เยอะมากๆนะครับโอเคครับสำหรับหน้างานหลังนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับหน้างานต่อไปจะไปที่ไหนเดี๋ยวติดตามกันครับนะครับอย่าลืมนะหลังนี้นะ เรามีการถ่ายคลิปหลักไปแล้วเรียบร้อยนะครับน่าจะลงประมาณวันศุกร์ที่ผ่านมานี่แหละถ้าใครอยากรู้รายละเอียดแบบเจาะลึกนะก็ไปสามารถดูคลิปวันศุกร์ตรงนั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่าว่าจะไปหน้างานที่ไหน Let's go และตอนนี้นะครับก็มาต่อที่หน้างานที่2ครับก็คือ The City ราชพฤกษ์จรัญ13 นะครับหน้างานหลังนี้ครับเป็นหน้างานครับที่เรากำว่าจ้างมาต่อเติมงานห้องอเนกประสงค์ข้างบ้านนะครับซึ่งห้องอเนกประสงค์เนี่ยใหญ่มากๆเลยผมให้ดูเป็นแบบไหนนี่เลยเห็นไหมนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นห้องอเนกประสงค์นะครับแล้วก็ยาวไปหลังบ้านนู่นเลย ครับก็คือเหมือนกับว่าน้องโปรเจกต์อะเขาบอกว่าหลัง พื้นที่งานต่อเติมตรงนี้ลูกค้าทำออกมาเพื่อที่จะเอาไว้เป็นห้องแบบว่าแรกเกิดของเด็กหรือว่าห้องเป็นเลี้ยงเด็กอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยมีพื้นที่หน่อยนะครับเพื่อจะแยกโซนภายในบ้านกับภายตัวในห้องเด็กเพื่อที่จะอาจจะแบบป้องกันเชื้อโรคหรือป้องกันสิ่งเจือปนหรือว่าอะไรประมาณนี้เพื่อจะแบบว่าควบคุมไม่ให้มันสกปรกมากไปฝุ่นละอองหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครมีลูกก็สามารถทำแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะเป็นห้องแยกมาเลยแบบนี้เห็นไหม ครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะว่าเป็นแบบไหนกันบ้าง รายละเอียดห้องเนี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะว่า ตัวห้องเนี่ยนะครับก็จะมีแค่งานพื้นงานก่อผนังงานหลังคาใช่ไหมงานประตูงานหน้าต่างทั่วไปปกตินะครับนี่นะครับส่วนแรกนะก็คือเรื่องของงานภายนอกนะข้างบนเนี่ยก็จะเป็นงานหลังคาที่เป็นเหล็กเทิร์น2ชั้นแบบนี้นะครับแผ่นหลังคาเนี่ยเป็นแผ่นหลังคาเมชีท PU นะครับแล้วก็ตัวเรื่องของประตูเนี่ยครับก็จะเป็นประตูนะครับที่ช่างเขาเซ็ตโครงไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องของอิฐมวลเบาก็ก่อไว้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วช่างเขากำลังฉาบเก็บงานอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้ช่างเขากำลังจับเสียมประตูอยู่ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ภายในนะครับก็จะเป็นส่วนที่ช่างเขาฉาบไปแล้วนะเห็นไหม ฉาบไปแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับภายในนี้ก็จะเป็นเรื่องของหลังคาเมชีท PU นะครับยาวๆไปเลยครับแล้วเดี๋ยวช่างเขาจะตีเรื่องของฝ้าปิดระยะอีกทีหนึ่งนะครับคุณจะไม่เห็นแล้วเห็นไหมถ้าสมมติว่างานห้องนี้เป็นงานที่มันมีฝ้าเรื่องของเหล็กแปรเนี่ยจะเป็นแค่แปรเส้นเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นงานที่เป็นหลังคาโชว์โครงแปรจะเป็น2เส้นนะครับเพื่อที่จะเป็นแบบส่วนที่เพิ่มความสวยงามให้กับตัวเรื่องของงานหลังคาเท่านั้นเองแต่ถ้าเป็นงานฝ้าปิดนะเราก็ไม่ต้องสวยงามอะไรแล้วก็ใช้เป็นแค่การใช้งานเท่านั้นนะตามปกติแบบนี้ไปเลยนะครับ ผมมาดูภาพรวมนะครับคร่าวๆประมาณนี้ นี่เลยครับทั้งหมดในห้อง ก็ด้วยความที่ว่าเป็นห้องอเนกประสงค์เนี่ยนะครับเราก็ไม่ทำอะไรเยอะนะครับมีงานหน้าต่างมีงานประตูอะไรประมาณนี้โอ้หลังนี้หน้าต่างใหญ่มากเลยเห็นไหมครับ หน้าต่างนี้คือแบบว่า นะครับโอ้ มืดอีกนะครับมองไม่เห็น ครับหน้าต่างนี่คือใหญ่มากๆนะใหญ่กว่าปกติเยอะเลยนะครับก็แล้วแต่ครับว่าคุณอยากได้หน้าต่างอยากได้ประตูใหญ่ขนาดไหนเพราะว่าโดยปกติเนี่ยทางบริษัทเราอ่ะจะเป็นเรื่องของงานตัดตามหน้างานนะไม่ใช่เป็นสำเร็จรูปนะตัดตามสามารถตัดตามหน้างานได้เลยแล้วก็เรื่องของประเภทกระจกเรื่องของเฟรมเนี่ยก็สามารถเลือกได้เหมือนกันอย่างกระจกเนี่ยก็ใช้กระจกทั่วไปประมาณสัก6มิลเลยประมาณนี้แต่ถ้าคุณอยากได้ความปลอดภัยก็เป็นกระจกเทมเปอร์กลาสก็ได้แต่ว่าเทมเปอร์กลาสเนี่ยส่วนใหญ่จะแนะนำให้ใช้ในเรื่องของงานฉากกั้นห้องน้ำหรือไม่ก็เป็นงานที่เป็นราวกันตกอะไรประมาณนี้ใช้เป็นเทมเปอร์กลาสก็จะดีกว่าแต่ถ้าใครอยากได้เทมเปอร์กลาสเป็นงานกระจกนะก็สามารถใช้ได้บอกมาเลยแค่นั้นเองทำได้หมดเลยขอให้บอกแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เรื่องหน้าต่างอะไรประตูอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกไปนะมันควรจะต้องมีเรื่องของตัวทับหลังเลยนะอย่างเช่นนี้ผมให้ดูเห็นไหม ตัวประตูเนี่ยก็จะมีทับหลังข้างบนแบบนี้เห็นไหม เพื่อจะแบ่งการรับน้ำหนักนะไม่ให้ไอตัวอิฐมวลเบาที่เราก่อข้างบนอ่ะกดลงมาทับตัวประตูกระจกนะครับเพราะประตูกระจกเราเนี่ยมันเป็นเฟรมอลูมิเนียมมันไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักเรื่องของอิฐบล็อกที่มันก่อข้างบนได้อยู่แล้วนะครับไอ้หน้าต่างนี้ก็เหมือนกันนะถ้าใครดูคลิปที่ผ่านๆมานะหน้าต่างเนี่ยก็จะมีทับหลังบนทับหลังล่างนะรับหมดเลยนะครับเสาเอ็นเสาเอ็นเนี่ยรับทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับถ้าใครทำงานประตูหน้าต่างนะให้มันมีทับหลังเสาเอ็นด้วยครับก็จะดีที่สุดไม่ว่าคุณจะทำงานผนังทำงานรั้วทับหลังนี่คือสำคัญมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของคานนะก็พยายามออกแบบให้มันใกล้เคียงที่สุดนะเพราะว่าบางทีอ่ะบางหน้างานอ่ะเราก็ต่อเข็มอ่ะไปชิดเรื่องของตัวรั้วไม่ได้ถูกไหมต้องเว้น50 เซนแต่ทีนี้ลูกค้าต้องการที่จะให้ก่อผนังอ่ะชิดรั้วโครงการตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนที่มันเหลื่อมกันแล้วระหว่างเรื่องของคานกับตัวผนังเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องซีเรียสนะไม่ต้องแบบไปตกใจว่าทำไมเรื่องของงานต่อเติมที่เราทำเนี่ยมันไม่ตรงตามหลักเพราะหลักเนี่ยก็คือผนังต้องตรงกับแนวคานอันนี้คือเป็นจุดหนึ่งของงานต่อเติมเลยนะครับที่เราไม่สามารถที่จะไปทำแบบนั้นได้ถ้าคุณอยากให้คานตรงผนังจริงๆครับผนังเนี่ยจะต้องล่นออกมา50เท่ากันคุณถึงจะทำได้ประมาณนี้ดีกว่าถ้าใครอยากได้เป๊ะๆนะก็สามารถทำได้แต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นหน้างานต่อเติมอ่ะมันก็จะมีอุปสรรคต่างๆอะไรประมาณนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่ครับจะเป็นหน้างานที่หมู่บ้านเดอะซิตี้นะครับจรัญ13ก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวใกล้จะใกล้เสร็จแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้ช่างก็มีแค่เรื่องงานฉาบแล้วก็ทาสีแล้วก็เดี๋ยวเรียกช่างมาติดเรื่องของประตูแล้วก็ติดตั้งไฟอย่างนี้ก็จบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามครับว่าหน้างานหลังนี้จะเป็นแบบไหนนะครับ Let's go สำหรับคลิป vlog วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจต่อเติมนะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่บริษัท DMT Construction and Building นะครับ เรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบ ไม่ได้เป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศกั้นห้องขยายห้องครับ หรืองานอะไรก็ตามที่เป็นงานต่อเติมทำได้หมดเลย หรือจะเป็นงานหลังคาหน้าบ้าน หลังคาโรงจอดรถ หลังคารอบบ้านนะครับทำได้หมดทุกอย่างเลยที่เป็นงานต่อเติมขอให้คุณบอกมาเท่านั้นแหละนะครับ เดี๋ยวผมไปทิ้งรายละเอียดไว้ให้ข้างๆนะครับ รายละเอียดเนี่ยสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ทุกแพลตฟอร์มก็จะมีรูปภาพหน้างานต่างๆของเรา ทั้งที่เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จนะครับเผื่อหน้างานไหนนะครับ ตรงกับหมู่บ้านคุณพอดีคุณได้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ Let's go.